สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบียร์นะคะ และนี่เลยค่ะ กับรุ่นของ Ford Next Gen Ranger RAS XL Plus ค่ะ และสำหรับรุ่น RAS XL Plus นะคะเขายังมาพร้อมกับชุดแต่งฟรีรอบคันเลยล่ะค่ะ จะเท่ขนาดไหนและจะให้อะไรกันบ้าง ตามเบียร์มาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากสกู๊ปด้านหน้านี้นะคะ เป็นทรงสปอร์ตดีไซน์เท่แบบลงตัว และมีสัญลักษณ์รูปแรดสีขาวแบบนี้ สปอร์ตมากค่ะ และไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำด้านทำให้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับล้ออลลอย และแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้ว เท่มากๆเลยค่ะ และมาพร้อมกับนะคะ roll bar เหล็กสวยๆ แบบนี้ดูเท่มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เรายังสามารถออกแบบสติกเกอร์รอบคันได้เองด้วยนะคะ เป็นแบบฉบับของตัวเราเองค่ะ จะได้รู้ว่าเนี่ยแหละรถของเรา ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ 9,900 บาทนะคะ ฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็พรบอีกด้วย และที่สำคัญนะคะยังได้ร่วมลุ้นค่ะ กับข้อเสนอเดียวสุดพิเศษเลยนะคะ ข้อเสนอเดียวกันกับ Motor Expo กับการลุ้นทองนะคะ 1 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล และรางวัล 100,000 บาทอีก 30 รางวัลค่ะ หมดเขตสิ้นปีนี้แล้วนะคะ รีบมาจองกันเยอะๆด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรุ่นของตัวนี้กระบะพันแกร่งนะคะกับ Next-Gen Ranger RAS XL+ ค่ะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัย 3 สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขามิตรภาพ สาขามะลิวัลย์ หรือจะเป็นสาขากระนวน ไปได้ทุกสาขาค่ะ กับข้อเสนอสุดพิเศษที่เรามอบให้ กับรุ่นนี้นะคะ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแลนะคะ เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ